2.5 ล้านบาทครับกับบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ครับเป็นผลงานของชัยวัฒนาสร้างบ้านหรือว่าน้องอ้นครับเป็นช่างสมัยใหม่กับบ้านที่เรียกว่าเป็นแบบบ้านสมัยใหม่พาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแบบแล้วก็เป็นแนวทางครับ 2.5 ล้านบาทสร้างในเวลาประมาณ 6-7 เดือนครับบ้านหลังนี้จะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับเขาจะรับงานอยู่ในสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีเกษแล้วก็อุบลบางอำเภอนะครับพาทุกคนมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่เราอยากจะได้สร้างบ้าน อยากจะได้ทรงบ้านแบบสไตล์นี้ครับตามที่เห็น ลอบนี่จะเป็นแบบสีแบบดิบๆครับตามที่เห็นนะครับแต่ว่า สีก็เขาก็จะเป็นแบบมันมีหลายเฉดให้เราเลือกเหมือนกันนะครับข้างบนนี้จะเป็นระเบียงในการที่จะพักตากอากาศส่วนตรงนั้นจะเป็นห้องนอนแบบเปิดแบบกินลมชมวิวนะครับตรงนั้นก็จะเป็นห้องรับแขกตรงนี้ก็จะเป็นที่ห้องที่เราเป็นแบบโรงจอดรถแล้วก็จะมีห้องตรงนั้นด้วยนะครับ 2.5 ล้านครับหลายคนอาจจะมองว่าแพงแต่พอได้เห็นภายในแล้วแบบ โดนใจเลยครับก่อนหน้าที่ผมจะมารีวิวก็จะมี ท่านที่อยากจะสร้างบ้านก็มาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางเห็นแล้วก็แบบโอเคเลยบอกว่าอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูในตัวบ้านกันครับว่าเป็นยังไงก่อนที่จะมาดูบริเวณด้านล่างของตัวบ้านนะครับ นี่อันนี้คือบริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นแบบ โรงจอดรถหรือจะทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับตามที่เห็นนี่ ข้างล่างเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู บริเวณด้านบนภายในตัวบ้านกันนะครับโอเคเลยนะ เดินดูละนี่ เข้ามาครับบันไดขึ้นข้างบนจะเป็นแบบนี้ นี่ครับฝ้านี่จะเป็นฝ้าระแนงที่เรียกว่าเป็นแบบไม่ใช่ไม้นะครับจะเป็นแบบ ปลวกจะไม่กินครับไม่ได้มีปัญหาเลยแล้วก็ฝักบัวแรงต่างพวกกรอบพวกแรงต่างนี้ อาจจะมองดูเป็นแบบบิบๆแต่ว่าเวลาเอามือลูบเข้าไปนี่แบบโอ้โหเรียบมากครับเนียนกริบเลยตรงนี้จะเป็นแบบหินกาบเป็นหินทรายแล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะมีการแบบฉาบสีที่เราเป็นแบบให้มันเคลือบเงานะครับให้เราได้เห็นอันนี้เป็นบัว เขาจะพยายามจัดสรรให้มันลงตัวกับในเรื่องของเฉดสีแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันครับบางที่อาจจะเป็นอลูมิเนียมสีเงินอลูมิเนียมสีทองแล้วแต่ครับแต่ว่าหลังนี้จะออกเป็นโทนดำนะครับแล้วก็จะเป็นสีเทา อันนี้จะเป็นห้องที่เรียกเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ครับตามที่เห็น ไฟนี้เป็นแบบโอ้โหดูแล้วแบบลงตัวครับดูแบบ smooth มาก ตรงนี้จะเป็นแบบ built-in นะครับในการที่จะเป็น ที่วางทีวีนะครับอันนี้ช่างเขาจะมีการแบบรวมให้อยู่แล้วในงบประมาณ 2.5 ล้านบาทนะครับ มองไปครับบริเวณพื้นที่โดยรอบ ไม่ได้รวมแอร์นะครับอันนี้คือแอร์จะต้องมีการติดตั้งเพิ่มดูหลอดไฟครับช่างก็จะหาหลอดไฟที่เรียกว่าเป็นแบบนำสมัยพร้อมกับที่เรียกว่าเป็นแบบสมัยปัจจุบันครับตามที่เห็น ห้องขนาดใหญ่นะครับห้องนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก โอ้ใหญ่เลยครับน่าจะประมาณ7 คูณ 8 เมตรโดยประมาณครับ ตรงนั้นจะเป็นครัวครับเป็นครัวแบบสไตล์ยุโรปครับ เวลามีแขกมาก็จะมีการแบบเสิร์ฟนั่นนู่นนี่ครับตามที่เห็นนะจะไม่ได้มีในเรื่องของที่วางเตาแก๊สนะครับเพราะเขาจะทำเป็นครัวไทยเอาไว้ด้านล่างห้องนี้จะไม่ได้มีในเรื่องของการประกอบอาหารแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบพวกเวฟอาหารแบบเล็กๆน้อยๆครับตามที่เห็น มีซิงค์มีอะไรนะครับตามที่เห็นแล้วก็จะมีตู้เก็บของตู้เย็นนี้ไม่ได้รวมครับตู้เย็นเจ้าของจะซื้อเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับ จะมีห้องน้ำ2ห้องน้ำนะครับ ข้างบนนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงนี้ครับชอบตรงที่เรียกว่าเป็นแบบ ที่วางสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆเป็นแบบนี้ ตรงนี้ตามที่เห็นนี่ โอเคมากเลยครับผม กระเบื้องนี้ทีมช่างเขาจัดให้นะ ตามสีที่มันแบบแมทกันแต่ว่าก่อนที่เราจะได้เห็นความสำเร็จตรงนี้นะครับเขาจะมี 3D ก็คือเป็นภาพให้เราได้ดูก่อนว่าถ้าเป็นสีแบบนี้เราจะโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็จะมีการเปลี่ยนสีให้ได้เราดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูที่เรียกว่าเป็นประตูออกลงไปด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างจะเป็นแบบนี้ นี่ มองมาด้านล่างครับโอเคไหม ตามที่เห็นเลยนะครับผมบ้านสไตล์ลอฟครับ สำหรับคนที่ชอบทรงนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนกันนะครับ ห้องแรกครับห้องนอนหนึ่งห้องจะเป็นห้องนี้เป็นห้องขนาดที่เรียกว่าเป็นแบบไม่ใหญ่จนเกินไปครับไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่มากอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรครับนี่เป็นห้องนี้นะครับเขาจะมีปลั๊กไฟให้นะครับห้องละ 3.2 นะครับแล้วก็จะมี อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ครับ3จุดทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้วางจุดไหนเขาก็จะดำเนินการจัดให้ข้างบนนี้จะเป็นดาวไลท์ครับ เป็นฝ้าเรียบครับถ้าเป็นห้องนอน ตามที่เห็นไม่ได้รวมผ้าม่านนะครับผ้าม่านก็ แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้สีไหนเฉดสีอะไรนะครับ ข้างบนครับข้างบนนะครับเป็นแบบนี้ เราจะเดินขึ้นไปดูกันครับ มีเหล็กที่เป็นแบบเหล็กระเบียงในการที่เราจะจับเดินขึ้นมาด้วยครับ ห้องแรกครับห้องนอน ห้องนี้จะอยู่ที่4 คูณ 3 เมตรครับ เป็นแบบนี้ครับตัวนี้จะเป็นหัวนอนนะครับก็เลยเป็นแบบ ที่เรียกว่าเป็นแบบผนังหลอบครับตามที่เห็นจะได้แตกต่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนครับอันนี้คือเจ้าของบ้านท่านอยากได้แบบนี้ทีมช่างก็เลยดำเนินการจัดการให้รวมถึงกระเบื้องด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ากระเบื้องลายไหนที่เจ้าของบ้านโดนใจก็จัดหามาให้ปลั๊กไฟเขาก็จะดำเนินการจัดให้ นะครับรวมในเรื่องของการที่จะติดแอร์นะครับเขาก็จะเดินสายไฟไปให้แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือ ผนังครับ ผนังนี่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบสกลิมทั้งหลังครับเรียบมากครับนี่มองไปเห็นแบบเรียบมากทาสีนี่แทบจะไม่มีการสะดุดเลยนะครับ ประตูบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับทั้งหลัง ครับประตูหมายถึงว่าประตูห้องนอนจะเป็นแบบนี้ทั้งหลังนะครับ ก็ชอบตรงที่ว่าเป็นแบบลูกบิดด้วยครับ เป็นแบบสมัยใหม่เลยนะ กับช่างสมัยใหม่ที่เราเป็นช่างวัยรุ่นครับ เรามาดูห้องนอนที่เราเป็นห้องใหญ่กันครับห้องนี้จะอยู่ที่4 คูณ 5ครับ นี่ตัวนี้จะเป็นหัวนอนครับเขาจะทำที่เรียกว่าเป็นแบบผนังแบบหลอบครับตามที่เห็นเลย นี่ครับเป็นอย่างนี้ มีหน้าต่างนะครับให้ได้เห็นออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เราเดินเข้าไปดูห้องน้ำกันครับเปิดไฟก่อน นี่ครับ นี่ ห้องน้ำข้างบนกับข้างล่างโทนสีเดียวกันครับ สุขภัณฑ์อะไรต่างๆก็จะคล้ายกันครับตามที่เห็นเลย เป็นแบบนี้ครับโอ้โหงานถือว่างานเป็นงานที่ละเอียดมากครับพาทุกคนได้มาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางเนาะ ตามที่เห็นครับ บ้านหลังนี้นี่เขาจะ ตอกเสาเข็มนะครับตอกเสาเข็ม6 เมตรแล้วก็ พวกเสาอะไรต่างๆก็จะเป็นการหล่อครับหล่อเสาลงเสาเข็มตรงนี้จะเป็นระเบียงด้วย มาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นระเบียงขนาดกว้างคือ1 เมตรครับ นี่ โอเคมากเลยครับ อันนี้บริเวณหน้าบ้านนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับเป็นระเบียงขึ้นมา มีไฟที่เรียกว่าเป็นแบบไม่แน่ใจว่าเรียกไฟว่าอะไรแต่ก็ไฟแทงที่เห็นนะครับ <laughs> ด้านนี้ครับ ระเบียงด้านข้างนี้สามารถที่จะแบบกางเต็นท์นอนได้เลยในช่วงของฤดูหนาวครับตามที่เห็นโอ้โห จากตรงนี้ถึงตรงนู้นนี่จะอยู่ที่ประมาณ8 เมตรครับ กว้างนะครับแล้วก็จากระเบียงฝั่งด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณ2 เมตรเห็นไหมครับกางเต็นท์นอนได้ประมาณ 2-3 หลังนะครับถ้าเกิดว่าเราติดแอร์นะผมแนะนำให้ติดบริเวณด้านข้างนะครับก็คืออาจจะขยับมาฝั่งทางด้านนี้นะครับมันจะได้มีพื้นที่ในการที่เราจะจัดทำนั่นทำนี่ได้นะครับโอเคนะครับผมพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับกับหลายๆคนที่ต้องการที่จะสร้างบ้านครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านล่างครับ ด้านล่างนี้จะมีห้องที่เรียกว่าเป็นห้องเก็บของแล้วก็จะมีห้องที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับเรายังไม่ได้ดูครับผม โอเคเนาะนะครับย้อนกลับไปดูบริเวณชั้นล่างกันครับ โอเคมากเลยครับผม สำหรับคนที่อยากจะสร้างบ้านสไตล์นี้พอมาเห็นแล้วก็จะโดนใจนะนี่ ดูไฟดูอะไรของเขาครับสวยงามมาก นะครับ เดินลงไปครับ ทางด้านนี้ครับนี่ ปูกระเบื้องเรียบร้อยครับตรงนี้จะเป็น ระหว่างชั้นที่จะเป็นแบบตัวบ้านครับตัวนี้จะมีห้อง จะมีพื้นที่ว่างๆเขาจะทำเป็นห้องเก็บของให้ครับมีประตูในการเปิดปิดแล้วก็ติดไฟให้ด้วยนะครับนี่ เอาไว้เก็บถังสีเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับ พื้นที่กว้างเลยนะครับตรงนี้สามารถเก็บของได้เยอะครับมันจะได้ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีไฟให้ด้วย เนาะ ถัดจากนั้นครับตรงนี้จะมีห้องข้างล่างครับ อาจจะเป็นห้องนอนหรือห้องอะไรก็ได้ครับแต่ว่าช่างเขาจะบอกเป็นห้องอเนกประสงค์อาจจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราการเดินสายไฟนี่จะเป็นแบบเป็นเดินแบบเปลือยครับหรือว่าที่เรียกว่าเป็นแบบไฟอุตสาหกรรมนะครับ มันก็จะแบบรู้สึกแบบแข็งแรงแข็งแรงบึกบึนนะครับนี่ ปลั๊กไฟจะเป็นโทนนี้นะครับ ไม่ได้รวมผ้าม่านนะครับโอเคครับผมพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับกับบ้านหนึ่งหลังที่เรียกว่าเป็นบ้านสไตล์ลอฟท์นะครับบ้านหลังนี้จะมีการ ตอกเสาเข็มเป็นเสาหล่อนะครับ งบประมาณอยู่ที่ 2.5 ล้านใช้เวลาในการสร้าง 6-7 เดือนครับพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางเนาะกับการที่จะให้หลายๆคนอยากจะได้บ้านทรงนี้สไตล์นี้ครับก็ลองทักเข้าไปสอบถามได้กับชัยวัฒนาสร้างบ้านหรือว่าน้องอ้นนะครับ พามาดูกัน จะเป็นแบบนี้ครับโอเคครับผม บ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับกับน้องอ้น ชัยวัฒนาสร้างบ้านนะครับโอเคครับผมสวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ